สวัสดีครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนาวิครับตอนนี้ บอสน้อยผมเอาแท้แล้วครับตอนนี้ขึ้นเป็น ขึ้นชาร์ตเป็นสิบเอ็ดอันลำดับที่สิบเอ็ดมันเนาะตามที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาครับผม บัตรร้อยแปดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อครับผม อยู่รอนี่ครับโดนๆเอามาเที่ยนึงครับพี่น้อง ปีหนึ่งก็บ่ได้ลงพอสามสี่เที่ยดอกครับอยู่รอ อยู่รออ่าสมุทรปราการครับอยู่รอเออบ่แม่นว่าแต่สมุทรปราการดอกอยู่รอบางนิคมบางปูครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้ นิคมบางปูหลายจุดแล้วอ่าอยู่ อบตแพร่แพร่กษาใหม่ครับผม อ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆอ่า แต่ผมอยู่หลังห้างนี่ผมยังอดผมมายืนอยู่สิผมยัง ยังย่างกลับไปซื้อน้ำเพิ่นเด้อ เออแต่งตัวแบบสบายๆมาเลยครับ มามวนมาชุดไหนก็ได้พี่น้อง ชุดไหนก็มวนคือเก่าครับ มาเด้อพี่น้องเพิ่นแอมวิกแคบไปดิ ใหญ่ก็หมอชิดอยู่เครื่องนึงนี่แหละ ถ้ายังเก่งสุดเมื่อนี้เขาได้จักห้าพันนี่แหละห้าพันหกพันนี่แหละ ถ้ามีพี่น้องมาซ่าก็นี่นี่โอ้ย ชิ้นยากน้ำโยครับ ทั้งหม่องจอดรถ อ่าทั้งหม่องนี้เข้างานนี่แหละพี่น้อง ย่านบ่มีหม่องยืน ไว้ลังเขาอันนี้พี่น้อง โอ้อยากพาพี่น้องย่างออกไปเบื้องหน้า หลายเลยว้ายคักหลายเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่าบ่บอกเด้อ เอาที่เริ่มเป็นสองแถวสามแถวไปแล้วเด้อ อ่าพี่น้องเบิ้งเบิ้งอาวุธคนเข้ามาเติมแล้วครับ อาวุธไม่คนเข้ามาเติมครับบ่พอครับตอนนี้ สถานการณ์เลวร้ายแล้วครับตอนนี้ ขนมาอีกรถหกล้อนึงแล้วครับอาวุธ โอ้โห ปาด โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา นั่งกินกันหน้าท่าก็มีพี่น้อง โอ้ นี่ตัวผิวพม่าในตาแขกพี่น้อง งามเนาะ เอาพี่น้องเบิ่งเอา ทั้งอีซูมไปยังไงทั้งอีทายไปทั้งใด มัน โอ้โห ป๊าด มันแม่นงานกาชาดบ่เนี่ยกาชาดน้อยๆบ่เนี่ย หรือเพิ่นมาปิดวิกหรือเพิ่นมาเฮ็ดหยังซะได้ผมบ่ ผู้ใดเดี๋ยวนี้มันกระดอกกระเดียจังซั่นนะ บอสน้อยครับตอนนี้ติดอันดับสิบเอ็ดครับ ผมว่าเมื่อนี้นาที่มีข้าวดีนาที่ลงไปฮอดแปดฮอดเจ็ดพุ่นละ โอ้ยย่างไปทางนี้ไปไหนเนาะ ที่บ่ไปเบิ่งหมอลำกันบ่นี่ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดครับ ตัดสินใจฟ้าวมาเร็วๆเลยครับตอนนี้ซ่าก็นี่ผมว่าบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วครับ เลิกงานฟ้าวมาด่วนเด้อพี่น้องอาบน้ำบ่อาบน้ำบ่เป็นหยังดอก อยู่ข้างในก็เต้นเหี่ยออกแล้วปะเนี่ย โอ้ มีแต่งามๆ โอ้ตาลายแล้วพี่น้อง โอ้หลายครั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้อผู้ใดบ่ทันได้มา ผมย่านเหมือนมันมีหม่องจอดบ่มีหม่องยืนกันครับตอนเนี้ย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ